โอ้โห
งวดผ่านมา
บ่ได้มาตามบ่คงสุดท้ายไหม
งวดผ่านมาหั่น <coughs> ถือตด
โอ
อืม
้
เอา สามตัว
แม่น
ปัดโทษปัดโทษ
แปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดอ่ะ
เอ่อ
เก้าแปดเจ็ด
แปดเก้าเห็นบ่บัดนี้เนี่ย
เออ
อ่ะ
ลักลักร้อยมันมีห้ากับเจ็ดก็เลยไปเอาใส่
อ่ะพอให้มาแปดเก้าไว้แล้ว
แม่นแปดเก้าเลยแล้วไปให้ห้าแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า
อ่าอ่า อ่า
ไปถึงต้นร้อยหนึง
เออ โอ
โอ้
้ อืมมันลอยได้ด้วย
ปาโทปาโท
สบายไป
อืม
เออ สามตัวด้วยตัวเนี่ย
ซื้อสามตัวแต่แต่มัน
ปา โท
อืม
แต่มันกลับกัน
อ่า
โอ้มันบ่
ว่าที่ว่าถือกับแม่นบ่ถือกับแม่น
มันตดมันบ่เป็นหยังแล้ว
ตาก็ได้อยู่เงินมาเถอะ
กันได้อยู่
นั่น
เออ
แต่ว่าบ่ถืออะไรเงี้ยเนาะ
ก็ถือตัวเนาะ
เออ เออ
มันบ่ตรงนะ
โอ
โอ้เดี๋ยว้มันปานได้อีกสามตัวเนาะ
เออฝันดีดิว่าว่าหันเนาะ
เออ เอออันนี้
แม่นอยู่
โอ้โหพี่น้อง
อืม
เออภูมิต้นโพใหญ่
อืม
อ่า
ถ้าสูตรถ้าว่ามันบ่หลายมันเข้าบนล่างแทบทุกงวดนี่
โอ
อ
อืม้
สูตรถ้าสี่ตัวนี่เนี่ย
ืม อ่า
เออ
งวดมันหันนี้นะ
อืม
โอ้
ใช่หรอ นี่นะเจ็ดแปดตรง
อืม
โอ้เลขสุดเหรอ
ๆเลขสูตรถ้าสี่ตัว
อืม เออ
อ่า
แต่ก็แต่ก็ตัดให้
อ่า
นี่ได้บางหันตัดให้เหลือสิบตัว
โอ
อืม
อ้ืม
เนี่ย ต้องขีดตึกไว้ตัด
อืม
อืม
ให้ข้าเจ้าอันคนมีโชคมาเอาไปอยู่
อืม
อ่า
อืม
อืม
โอ้มีทางสูตรมีทางฝัน
เออ
แม่น
งาน
เป็นจังไดออกพรรษาพอ ที่เทียที่วัด
บอกว่า
เออ
คือห้าแท้
มีแสงมีหยัง
โอ้ยผู้เฒ่าบ่สำบายได้เข้าไปเฝ้าผู้
เออ
โอ
นี้มื้อนั้น้
โอ้เลยบ่มีคนมาเบิ่งแสงเลย
บ่บ่มันก็เจ้าของก็บ่อยู่เถียงนาผู้เฒ่าก็
อืม
หนัก
อ่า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 โอ้ก็เลย
ก็ได้ แม่เจ้าเฮียนโทรให้เขาไปอยู่น้ำตา
อืม
เออเออครับผม
ไปนอนพุ่นก็
เลยบ่มีคนมาเบิ่งแสงเลย
บ่มีเบิ่งกาเอาตะกะโพกกับอันอิหยังก็อันจูติ้ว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 ขึ้นมาจูถวาย
เออ
ว่า
เพิ่นแล้วก็เขาเมียบ้าน
เออ
จุดจุดถวายอยู่เจ้
อืม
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 อ่าก็ถือว่าเฮามาสลองให้เพิ่นอยู่
จุดถวายเพิ่น อืม
อืม
มาเขาฝงเขาฝันบ่ล่ะพองวดนี่พอ
กับมาก็ว่าเนี่ยว่าเนี่ยมันสิออกเดี๋ยวนี้ไปซื้อเราบ่มีตะวางซั่นน่ะ
เออ
เฮ้อ
โอ้ยซื้อจังไหนออกจังไหนเนี่ย
เออ
โอ้ยมันสิออกไว้ๆนี่อีกจัก
เอาเลข
บ่ถึงชั่วโมงก็ออกแล้วนี่
เอา
ตัว
เพิ่นว่าไป
เออ
เลขมันสิออกแล้ว
ซื้อ เออตัวไหนเหรอว่าซั่น
เออ
โอ้ยเขาว่าสิให้ออกอัน หกเจ็ดห้ากับอัน หกเก้าห้านี่ว่าซั่น
อ้า
โอ้
ว
เอาตั้งว่าเถอะ
เออ
ว่าซั่นเนาะ
โอ
คือที่ออกสองตัวซั่นมีอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
้ อืม
เลยมาทบทวนเบิ่งหึ
ฮะ
แม่นเพิ่นให้วันที่หนึ่งบ่ว่าซั่นคือหกตัวว่าซั่นเนาะ
เออ
ให้หกตัวเลย
อืม
เลขมันจอกแล้วไปซื้อเราไปเถอะติ
แม่น
ปาดมาปลุกให้ไปซื้อเลขเลย
มุกสิเลขเลยติ
ปลุกซื้อ
เออ
เอาคือสิออกไวแท้ว่าซั่นบ่ไวจังไดเดี๋ยวบ่ถึงชั่วโมงนี่ออกรีฟ้าวไปซื้อแม่ว่าซั่น
ปาดตัวมา
โอ
ผีมา
้
เขียวให้ไปซื้อเลขพี่น้อง
เสียงปูหรือเสียงยาพ่อ
เสียงแม่ยิ่งเสียง
โอ
ทางแม่ยิ่ง
้
เสียงไม่ยิ่งไม่ห่วงบอกเลยสิ
อืม
อืม
เก่าขึ้นเงินเนี่ยยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องสามตัวสลับ
เก็บเก็บเงินกับมันแล้วอยู่
เออ
เออ
อืม
อันนี้มาปลุกให้ไปซื้อเลขมันสิออกแล้วว่าสั่น
โอ้เดี๋ยวอีกชั่วโมงเดียวสิออกแล้ววะติ
เออ
อืม
เก็บเงินกับมันเบิดอยู่
อ่าตัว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 ้
โอ
อืม
โหดแต่ว่าพี่น้องเอ้ย
คือกันกับงวด เพิ่นมา เขียนให้ห้าหกแปดน่ะมันออกแปดหกห้า
โอ้สลับเพื่อน
เออ
รับคือกัน
เมื่อนั้น
อืม
อืม
อาดโธ่
อืม
ไปถือต้นแล้วก็ไป ตัดซื้อ
อืม
อืม
อ่ะ
ตัดซื้อหกแปดแปดหกห้าหกหกห้า
เออ
งวดนี้บ่ตัดมาเนี่ย
น่ะ
ซื้อแปดเก้าตัวเดียว
โอ
เรียกสองตั้ว
อืม ตัว
ตัว
อื
ตัวมันคักข้อมูลนี่แหละวะติ
ม
เออก็ไปเอาเจ็ดแปดเก้าห้าแปดเก้าเท่านั้น
อืม อืมเออ
ซื้อไว้ร้อยคูณร้อย
โอ้
อืม
ได้ได้ซ้ำ
โอ้
อืม
เออ
เสียใจอยู่มันบ่
เออบ่บ่บ่ปานใดเตี้ย
มันบ่ถือตัวเต็ม
<laughs>
เอามาเต็มสูบไปไหนแล้วพอแล้ว
เออ
เออ แต่
อืม
เต็มสูบมันไข่เลยสิ
มันออก ถ้ามันออกกันเจ็ดแปดเก้านี่เออที่มีแห้ง
เออ
เออสิมีแฮงอยู่เตี้ย
เออ
เพราะว่ามันเข่าตัวตัวมากพอดีเลยสิ
แม่นตัวมาก
อื
อืมงวดนี้เพิ่นมาห้องบอกสิ
ม
เออเพิ่นมาบอกว่าไปซื้อระบบเลขมันสิออกเลยว่าซั่น
เออ
ยังกว่าหกเก้าห้าสิ
ตัวใดก็พอ
หกเจ็ดห้ากับหกเก้าห้า
หกเจ็ดห้ากับหกเก้าห้า
หก
อืม
โอ
เจ็ด
อืม
้มันสิออกแล้วว่าติ
ห้า
อ้าบ่บอกคักบอกแน่แท้พ่อ
มันจะออกแล้วเราอ่ะ
เออ
บัดมานอนคิดเบิ่งมื้อรุ่นมานอนเล่นอยู่นั่นคิดไปคิดมา
เออ
เอ๊ะเพิ่นให้เลขหกตัวลอตเตอรี่กูวะว่าซั่น
เออ
เออ เอามันหกตัวได้แล้วเนาะ
ก็บ่หกตัวก็ยังว่า
อืม
จับใส่กันดิ
อืม
จับใส่กันแล้วจะได้หกตัวแล้วมันที่ดึงไปแล้ว
จับใส่กันเป็นหกตัวพอดี
อืม
อืม
ออกภาษาบนแนวบนนอนเด้พี่น้อง
เออเอาก็ตัดไปสักก่อนอ่าค่าเพิ่นกรอบ
ก็ตัดไว้จั่งซั้นนะ
ออกพรรษามาแล้วเสียเพิ่นให้รางวัลใหญ่เนาะ
อืม
อืม
สิบ่ฟ้อนว่าตัวโกโพ้ยกันสนั่นอยู่พี่น้อง
อืม มีหกทั้งสองชุดเลยเนาะ
เออ
หกเจ็ดห้า
แม่น
อืม
อ่าหกเก้าห้า
แม่น
เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนตั้งแต่เก้ากับเจ็ดตั้งแต่
อ่า
งาน
คือเตรียม
เออขึ้นสองแต้ม
โอ้สส สลับกันเนาะ
อืมครับกัน
อืม
อืม
หกห้าเก้าห้าเจ็ดห้าไป
อืม เออ
อยู่นี่
เมียนอยู่
จักวิธีนักตัวว่าในเบิ่งนี่
อ่า
ว่าในเฮ็ดเบิ่งมันสิ
แต่ว่าจำได้เลยเป็นบ่
จำได้จังซี่ละ
โอ
อืม
เฮ้ย้ เลขมันมีแค่สามตัวตัวนี้มีเจ็ดหาหกหาเก้าหาตัวนี้
สามตัว อืมครับตัวหนึ่งหลัดสุดท้ายว่าอันแต่อย่าลืมเก้าสามเด้อว่าซั่น
เอา
โอ้
สิแม่นเรียกร่างก็บ่จัก
อืม เออ
อืม
อืมโอ้ยัง
เก้าสาม
ยังแถมมาอีกอยู่
เออแต่มาอีก อย่าลืมเก้าสามเด้อว่าซั่น
โอ้โทษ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 
อืมเอาสิเป็นล่างแล้วสองตัวนี่เนาะ
อืม
ชื่ออยู่
อืม
อันทั้งเทิงนี่มักว่าออกเหมือนทั้งหกตัว
เออ
นี่สิสามตัวท้ายลอตเตอรี่ได้สั่นบ่มีโอกาสบ่
จักเดี๋ยวมันเกิดบ่แน่นอนนี่เคยเปลี่ยนอยู่ดิ
เออสาม สามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะ
เออ เคยเปลี่ยนอยู่ดิ
อืม
เคยเป็นอยู่แม่นบ่
แม่น
อ
อืมื
ม
เคยเปลี่ยนสามตัวหน้าสามตัวท้ายอยู่
เออ
บ่ต้องไปแปลให้มันยุ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
เอางวดก้อนน่ะเนี่ยงวดก้อนเนี่ยอันนั่นน่ะมันไปออกอันสามตัวหน้าบ่
อ่า
อันมีศูนย์ห่างอีหยังแตะก่อน
โอ้งวดเอ่อคลิปมันคลิป
เออ
เฮ็ดคลิปแรกงวดก่อนนี่
อ่า
บอกแล้วมันไม่ใช่สามตัว
อืม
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 แม่น
อืม
อื
เอฟ ซี ไปหาได้หกตัวกับจิบหกตัวไปรถครับ
ม
เตรียมตัวให้เลยติ
เออแต่บ่ได้
มันสิออกแล้วฟ้าวไปหาซื้อติ
เออนี่
วางสั่นนี่หรอ
โอ
เสียง้ยามาบอก
อ่า
อืม
อืม
ว่าห้วยไปซื้อแล้วบ่เรียกว่าสั่นบ่แล้วบ้านซื้อแล้ว
เออ
อืม
ไปซื้อแต่แม่มันเดี๋ยวบ่ถึงชั่วโมงนี้มันก็สิออกแล้วเรียกนี่ว่าซั่น
ปาดโธ่
อ๋อ
ตัวไหนล่ะว่าซั่น
เออ
เอาเขาว่าสิให้ออกกันหกเจ็ดห้ากับหกเก้าห้านี่หรอว่าซั่น
อืม
เขาว่าสิให้ออกพร้อม
เออ
อืม
มันบ่หลายตัว
อืมอย่าลืม
อืม
บัตร
เด้อเก้าสามมาที
เออบัตรที่ไปว่าอย่าลืมเก้าสามว่าซั่น
อื
อื
ม
ม
อืม
เออ
เก้าสามไปกลับหัวไปไปเก้าเออหกสามไปน้ำแน่พี่น้อง
อืม
อืม
ก็
เก้าห้ากลับหัวเป็นหกห้าไปน้ำแน่
เออ เออลืมตัวละลืมเอาหัวลงไห้ตัวละอืมเอา
โอ
แต่ว่าชุดสา
โอ้ย
้
มตัวมันกลับในตัวแล้วล่ะชุด
อืม
หกเก้าห้าเพื่อนนั่นมันหกกลับในตัวเนาะ
เออ
อืมอืม
มันก็ว่าจังซั่นนี่หรอ
อืม
อ่า
ว่าสำนันหนึ่งแล้วบัดนี้
เออ
บ่มีหยังหลายติ
อืม อืม
ว่ามีหยังไงเพิ่นก็บอกจังซั่น
บอกง่ายๆเนาะ
อืมหายทุกครั้งก็หายจังซี่บ่พอ
ทุกครั้งก็หายเส้นเสียอันมันออกศูนย์สามมันก็เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งตะกี้
เออ
อืม
จับลอตเตอรี่ขึ้นมาให้เบิ่งรางวัลที่หนึ่งแต่เบิ่งเด้อบ่เชื่อมันสิออกศูนย์สามว่าซั่น
เออ
อืม
อืม
บอกง่ายๆบอกง่ายๆเลย
บอกง่ายๆบัดนี้กับ เอฟ ซี ซุ่มบุญพระโรพระรวยซุ่มนั้น
อ่า
อืม
มาทายก็ให้เพิ่นหกหกศูนย์สาม
อ่า
ครับ
มือเลขสิออกเขามานำอีกก็บอกว่าเพิ่นมาเปลี่ยนเลข
อ่า
อืม
เปลี่ยนเป็น เจ็ดศูนย์สามเปลี่ยนจากหก
อ่ะ
เออ
ก็ออกเจ็ดศูนย์สามหล่นเนี่ยมัน
โอ
เออ้
อืม
แต่ว่าศูนย์สามนี่คือตรงๆเลย
ตรงตรงๆเลย
ว่าเปลี่ยนจักเทีย
บ่เพี้ยนเพี้ย
ว้า
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหลักร้อย
อ่า
อืม
เปลี่ยนนักหน่อยย่ำกลางคืนมาเว้ากันนี่เนี่ยจูเจจูเจเขา
อืม
อืม
ไปเปลี่ยนว่าซั่น
โอ
เปลี่ย้นหกเป็นเจ็ดว่าซั่น
เออ
ป้าโถ
ซุมนั้นมาตายยามมื้อเช้ามื้อนี้สิออกก็
อ่า
อืม
ตาม
เว้า
ก็อี
โป่งเลย
สู่ฟังตามโป่ง
เออ โอ
โอ้
ค้รับผมอืม
เอาเป็นยกให้เบิ่งพี่น้อง
เอา
อ่า
เอฟ ซี
อ่ะพอเรื่องนี่กัน
ให้เพิ่นเรื่องยกให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
อ่าครับ เอฟ ซี ครับผม
เอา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 
อืม
อืม
เอา
หางเดียวคอหลอก
เป้าไปซื้อเด้อครับเด้อ
อืม โอ
เลขสีออกแล้วป้ระมาณอีกหนึ่งชั่วโมง
อ่า
อืมเป้าไปหาซื้อเลย
โอ
อ่าเก้าเจ็ดห้าหกเก้าห้า
้ อืม
อย่าลืมล่ะหกเก้าสาม
งามนี่เนาะ
งาม
เนี่ยคือจังเนี่ยหกตัวเนาะ
แม่นอืม
งามครับ อืม
อืมมัน
ดีงาม
อ
มันเป็นหกตัว
เลยครับ
ืม
ก็ว่าได้แต่ว่าหกตัวนี่คือที่หายากเอาแต่สามตัวท้ายสามตัวหน้าซะ
อืม
อืม
เออเอาแต่
เออ
ที่สิไปซื้อเอา
เออผู้
เดี๋ยวจะผู้ใดหาได้เนาะ
เออแล้วผู้ใดหาได้
แม่นเพิ่นหาในในหาในก็แปลว่าบุญเนาะ
อ่า
เออแม่นก็
เออ
ในเลขหกตัว
เกิดมันหกตัวปุ๊บนี่ห้วย อืม
โอ้สิบ่ฟ้อนว่ากกโพกันอยู่พี่น้อง
อืม เออ
ว้ายแปลนเบิดเลยแถวนี้
มีก็วันถึกยังไงเนาะ
เออ
ไม่มีหม่องจอดรถดอก
อืม
<laughs> กูแล้วฮอดหน้าวัดกูแล้วกัก
ภาษายังจะสามตัวหกตัวผลของเพิ่นออกสิ
อ่า เออ
เออ
ว่าแล้วเนาะ
เออ
อ่
อืม
อ่า
า
นะ
สุข
ตัว
ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง
ครับผม
เอฟซี
อืม
ผมสุขสุขกันหมานครับ
อ่าเห็นแล้วฝากไปหาด่วนได้พี่น้องเด้อสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวได้โชคได้มากับผู้พ่อเพิ่นครับผม อ่า
สั่งซื้อในอิหยังก็เขาเอิ้นมันมีอยู่บ่
อืม อืม
จักแล้ว
อ่า
แอปหรือเอิบหรืออิหยัง
แอป อ่า
อืม
จัดเอาในแอปง่าย